อร่อยว่ะ
เดี๋ยวมาทีมาทีมาที
เอามาตี
ใส่น้ำนอนน้ำกา
เอาถุงมาลันถุงมา
ใส่น้ำนอนเลย
ไม่มี มาดู
เฮ้ย
ขึ้นไหม
ว้าวจ้า
โอ้ นอนอยู่ในทุกคนนอนอยู่ใน
โลปลาอะไรไม่รู้เดี๋ยวลงเทได้ก่อน้
โอ
ซิมลาฮิม
เฮ้ยไหน
โอ้ย
โอ้ อะไรแล้วเนี่ย
มันอะไรแล้วนี่แบบนี้
ล่ะ
ทุกคนมาบุกแหล่งอันนี้ แหล่งงัวไปดูว่าจะได้ไหม
มึงเห็นมาหาฟองก่อน แดดไม่ค่อยดีวันนี้เด้อ
มาครับทุกคน ไปเดินหาฟองก่อน
แต่ว่าใครเจอฟองก่อนนะ ใครเจอฟองเดี๋ยวเพื่อจ้า ไม่มีจริงพี่ไม่มีจริงไม่มีจริงไม่มีจริง
ถ้าช้อนมั่วๆได้ไหม
พบไหมว่ามึงจ๋าว่าคนนี้ ครับ
นี่ ใจหมดเลย
เมื่อพบฟองแล้ว
ช้อนมั่วๆ
เริ่มจากนี้ น้ำถือต้องกัน แต่ว่าพบเมียแล้วก็
ใช่
มึงยำมันดันไม่รู้ผม
มึงก็อยากเทปได้ไงพี่
ไม่อยากแก้ได้ตรงนี้ตีนะ
ยังไงคนนี้
ไว้ใจได้ถ้าไม่ปวด
นี่ลูกมันได้ลูกมันแก
ลูกมันมีไหมมัน
นั่นลูกมันทุกคนเนาะ
เดี๋ยวก็ทำแล้ว
แต่ถ้าพวกปวดไม่พลาดนะมั้ง
ตาปวดไม่ปลา
ขนาดแกถึงเนี่ยแกถึงเนี่ยกินเต็มแกเลย มา กินเต็มแกเลยแก ถ้าผมกระปังเลยแก มันไม่ตึงเลย อันนี้เลย
ไม่ครบดิ
เริ่มอยากเต้นนะ ปาบเข้าไปโอ้ได้ลูกมาแล้วจ้า
นั่นลูกเอ้
ยิงนะลูกเลยจริง
โอ้โหดู ปาบเข้าไป
อันนั้นลูกมันจ้าเริ่มใหญ่แล้วจ้า อันนั้นลูกมันจ้าเริ่มใหญ่กับเพื่อน
น้องเริ่มใหญ่กับเพื่อน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ของมันป่ะ มาเนาะมาเนาะ เดี๋ยวแล้วให้ตะ น้ำ ตะกอง
เล่นให้ลูก
รักพวกนี้บนนี้ยันทันทีอ่ะ
บริจาคนะว้าว มีไหมอย่างวันนี้
ไม่เสือเนาะจริงวัดอยู่ข้างหลัง
นั่น เจอไหมทุกคนว่า
ได้แหละสักบท
แต่พวกมันไม่เคยมีแดดเราเลยไม่เห็นนั่นไง
มัน
เลนเดี๋ยวมันเซียน
แต่ว่านั่นนี่ไง ทุกคนที่เราเดินหาพวงอยู่30 ปีนะ
เอาเดี๋ยวตายให้เลยแต่เดี๋ยวถ้าผู้ปวด
นี่ไงไม่ตายแล้ว
ตายยึดละ ยึดมันหยาบ
เอายาวแล้วดีเขาชอบปัญหาเลย
ใช่ไหมมันจะรู้วิธีหา
เดี๋ยวพวกนี้รู้
ว่าเราหยับมั่วมันบื้อ
เดี๋ยวนะโว้ อะไรอย่างนั้นนี่
ยังไม่ออกครับตกวันนี้ โอ้ยใช่ปะ
ใจดีใจตาดีก่อน ไม่เอาหัวก่อน
น้ำตรงนี้น่ามั่วได้
ปั๊บก็ไป
ปรับเข้าไปแล้วครับ
ปั๊บก็ไป ตบลูกเลย
เหลือเชื่อไม่พบฟองเลยนะ
ปั๊บก็ไป
มันจะหรือว่ามันจะต้องลงไปหาข้างล่างแล้ว
ใช่ไหม
มันจะข้างบนอยู่ตารางข้างล่างเราไป
มือเดียวเยี่ยมครับ
ขอรอบางอย่างไม่เรียกใช่ไหม
ไม่เรียก แต่นี้น่ามีอยู่แล้ว
ใช่ไง
ที่เราพบวันนั้น ไปมั่วไปก่อน มั่วได้ปู
ลูกมันตั้งพื้นเลยเบอ
มาดูนี่ดีกว่าจากตรงข้างล่างดีกว่า ข้างบนที่นี่ ไปทุกคนไปดู อ๋อมาแล้วลูก มาแล้ว โอ้ยปู
หลุดแล้วเหรอ เดี๋ยวก็กล้ากัน เลยในป้องเลย
ในป้องเลยในป้องเลย
ในป้องเลย
เล่กันเล่กันเล่กัน
อ๋อ
กันว่าในขวดนี้จะมีหรือเปล่านี่
หน่อย
เห็นมันมีนะแต่ว่า
เนี่ยดูจากปากน้ำนะทุกคนดู นี่
นู่นแต่ว่าเหมือนวอดข้างล่างนู่น
ดูจากอ๋อนู่นมีปลาจ้า
มีเหรอ
นั่นน่ะวิ่งเข้าไปแล้ว
ใช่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 
อร่อยบ้าง
เดี๋ยวมาทีมาทีมาที
เอามาตี
ใส่น้ำรอน้ำจ้า
เลย
เอาถุงมางั้นถุงมา
ไม่มีไม่มีไม่มี มาดูมาดู
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เฮ้ย
ขึ้นไหม
ว้าวจ้า
โอ้ นอนอยู่ในทุกคนนอนอยู่ใน
โลปลาอะไรไม่รู้เดี๋ยวลองเทอะไรก่อน
โอ้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เฮ้ยไหน
โอ้ย
โอ้ อะไรแล้วเนี่ย
พันอะไรล่ะนี่แบบนี้
ล่ะ ปลากัดเผือกเลยมึงจ่านี่
ไหนโชว์ตึงนี่โชว์ตึง
ปลากัดเผือก
โชว์ตึง
โลมจอ อะไรนี่ โอ้ลมจอ
โอ้โห อะไรนั่น
อุ้ยลูกสาดลูกสมลูกอะไรนี่มึงจ่านี่
ลูกอะไรไม่รู้ใส่ถุงใส่ถุงในถุงอ่ะ
เดี๋ยวมึงเห็นอะไรก่อนนะถุงหาถุงหาถุงมา
ไม่มีถุง
โอ้โหสีนี้สวยหนัก
เดี๋ยวเอาถุงหน่อย
เดี๋ยวหาถุงเลยหาถุงเลย
ปิ้ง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 
หาถุงเลย ปิงก็มีปิงก็มีไม่เราจะดูปลาก่อนมึงอยากจะดูว่าเป็นลูกอะไรเห็นติดอยู่วันนี้
มันจ้องเนี่ยมันเกี่ยว
ไหน
เนี่ย
อะไรปิง
ปลิงมาเนี่ย
ไหนปิง
อยู่ใต้ชา
หาปลาทูน นี่
ปลาถูกดิ้งก็ถูก
อุ้ยปลาตัวนี้เด็ดจังอ่ะบางนั่น
นี่
นี่เดี๋ยวเราเลยว่าปลาอะไร ทุกคนใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย มันสายพันธุ์อะไร
อะไรน้ำไม่สวย
เผือกไหมองจ่า
ผมจ๋าที่กันน้ำปลิง
เผือกไหมอ่ะ
สายพันธุ์เอไหม
อุ้ยสุดยอดเลย ขอ
นี่ใส่ถุงเลยดิ
ใส่ถุงเลยถุงมึงจ่าโอ้ผ่าน
น้องจ่าใส่ถุง
ไหนมึงจ่าได้น้ำสวยเลยไหนดูดิ
เขาเป็นเขาที่ทำ เดียวเลย
โอ้มีปลิงกันนะ
มีปริงกันเว้ย
โอ้ยดาวเป็นปลิงมาได้ไงอ่ะ
อะไรล่ะ
เต็มปริงมากัน
น้องจ่าเต็มปิ้งมาปื้อ
อ๋อ
โอ้แม่เราตายเลยมึงจ่าปิดมือด้วย
โอ้โหเนาะ
มึงจ่า
ไป
เดี๋ยวเลย
ต่อ
เอาปลิงออกก่อน
อะไรเอาปริงออกก่อนนึง
โอ้ชวนอ่ะอุ้ย
ของเต้
สุดยอดเลยทุกคนเออ
มันอยู่ได้ไงในขวดนั้น
ใครรู้ปลาอะไรคอมเมนต์มาดู
ร้อยนั่น
ใช่ใช่
เอาปลิงออกก่อนเอาปลิงออกก่อน
เอาปริงออกก่อน
เอาปลิงออกจริงจ่าไม่รู้อะไร
ตัวชัดเจนเมื่อกี้มันละเอียด
จริงเหรอมีกันเหรอ
มันตรงนี้เมื่อกี้นี่เว้ยมันเมื่อกี้โอ้ยเจ๋เลย
ไหนเอาปลิงออก
เอาปริงออกก่อน
เอาปลิงออกก่อน
หนักหนัก
เห็นมันไม่เทตรงนี้มันจ่า กัดแล้วก็ได้ปลานี้ โอเคอย่างนั้นคลิปนี้เราบ้านเลยวะเนี่ย
ร้อยนั่น ลบเลย
โอ้หลบเลยไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเดินเร็วกว่าสักวัน
เดี๋ยวเดินก่อนเดินก่อนยังไม่ครบ
ใช่เหรอ โอ้ได้เอาไปกันนะ